แต่มันแห้งแห้งสนิทได้บ่ครับ ตอนนี้ตอนนี้กินกินมื้อละกี่เม็ดนะมื้อละเม็ดบ่
มื้อละเม็ดครับ
อืมครับผม ซุมื้อได้ล้างแผลอยู่บ่ว่าบ่ได้ไป
ล้างอยู่
ล้างอนามัยว่าโรงพยาบาลนี่บ่
เอา ล้างเองเดะเดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันบ่ได้ไปมันแห้งแล้วก็เลยบ่ไป
อ๋อดีแล้ว อ๋อครับผม
นะ ก็เลยล้างเองบาด
หมดสองกล่องนี่เนาะ
ครับ เบิดสองกล่อง
สองกล่องแผลแห้ง
มันว่าสิซื้อมาให้อีกอยู่
ครับผม อยู่อำเภอนิคมคำสร้อยเนาะ
ครับ
บ้านสุขสำราญครับ
ครับ
แผลเบาหวานครับ
นี่แห้งแล้วนั่น
โอ้ครับผม
หลังจากใหญ่ๆส่ำฝ่ามือมัน แห้ง
ครับผม โอ้โอเคแล้วครับผม
ครับ
แห้งสนิทนะครับ
ครับ
หลังจากกินเสริมอาหาร Happy one ครับ ที่ผมนะโอเคครับ ซื้ออย่างนะครับผมอยากถามนิดนึงซื้ออย่างนะ
ชื่อเล่นนัท ชื่ออีหลีนายไพรัช คำนน
อำเภอนิคมคำสร้อยเนาะ
อำเภอนิคมคำสร้อย
บ้านสุขสำราญครับ
สุขสำราญ
เป็นแผลเบาหวานอยู่หน้าแข้งเนาะ
ครับ
กิน Happy one ครับผมแผลแห้งเสร็จแค่สองกล่องนะครับผม สวัสดีครับ มาติดตามถามไถ่ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Happy one ครับผมขออนุญาตครับผมซื้ออย่างเนาะครับผม
ชื่อนัท นามสกุลคำนวณ ชื่ออีหลีก็ไพรัช คำนน
อ๋อแต่ก่อนปัจจุบันแต่ก่อนเป็นสุภาพเป็นหยังนะครับผมแต่ก่อนนะ
เบาหวาน
เป็นแผลเบาหวานนะครับผม
ครับเป็นแผลเบาหวาน แผลเปื่อย
แผลเปื่อยได้กี่เดือนครับผมถึง
ว้าย มันเปื่อยมาประมาณสามสี่เดือนพู้นล่ะ
ไปล้างแผลโรงพยาบาลประจำบ่แต่ก่อนครับผม
ไป
เป็นไงแต่ก่อนล้างแผลรู้สึกว่าแผลจะแห้งบ่แต่ก่อนช่วงเริ่มต้นนะ
บ่แห้ง
อ๋อบ่แห้งบ่ครับผมถึงขนาดจะตัดขาบ่
บัดนี้มันก็เปื่อยไปเรื่อยเรื่อยหมอก็สิตัดขา
อ๋อจั่งใดครับจึงได้รู้จักกับ
ครับ
Happy one ครับ
ครับ อาหารเสริม Happy one ครับ
พอทานไปกี่มื้อครับกินรู้สึกว่าแผลเริ่มดีกี่มื้อรู้สึกว่าดีขึ้น
ว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งก็รู้แล้วเดะว่ามันดีขึ้น
อืมครับผม
ครับ
ปัจจุบันนี้แผลแห้งบ่ครับ
แห้งเรียบร้อยแล้วไปทำการทำงานได้
โอ้ อันนี้ครับผมนี่คือแผลปัจจุบันนะครับผม
ครับ ครับ
นี่คือแผลเบาหวานหลังจากที่หมอจะตัดขานะครับผมปัจจุบันแผลแห้งสนิทแบบนี้นะครับผม ปัจจุบันสุขภาพเป็นยังไงครับเบาหวานความดันรู้สึกว่าดีขึ้นบ่
ปกติดีขึ้นไปทำงานได้แล้ว เฮ็ดเวียกได้แล้ว
อ๋อครับผม
ครับ
ขอฝากสำหรับผู้ที่ชมวิดีโอนะครับ ฝากบอกสำหรับผู้ที่เป็นแผลเบาหวานนะครับผมอนุญาตบอกหนะครับ ถ้าผู้ใดเป็นแผลเบาหวานแนะนำมากิน Happy one นะครับ
ครับครับสำหรับผู้เป็นแผลเบาหวานเนี่ยมากินอาหารเสริม Happy one ได้เลยครับ
การันตีป่ะครับผม
รับรองเลยครับ ดี
โอเคครับผม
แห้งครับแห้งเข้าไปเลย
ใช้เวลากี่เดือนครับที่ที่จะกินที่กล่องนะ
ว่าผมกินมานี่ประมาณสองเดือนก็แห้งแล้ว
สองเดือนนะครับผม
เรียบร้อยแล้วครับ
จากสองเดือนครับผม แผลเป็นขนาดนี้นะครับผม ขออนุญาตครับ ชื่ออย่างครับผมอนุญาตถามอีกครั้งหนึ่งครับ
ชื่อเล่นชื่อว่านัท ชื่ออีหลีก็ไพรัตน์ คำนนท์ครับ
อำเภอไหนครับที่อยู่บ้านปัจจุบัน
นิคมคำสร้อย
อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะ
มุกดาหารครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ